เราจะแต่งยังไงถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีพื้นฐานในแกรมมาอะไรมากมาย เราจะแต่งประโยคง่ายๆ สั้นๆ แล้วก็ได้ใจความ แล้วก็ก็สามารถเป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้ อย่างเช่นเราใช้ ประโยคธรรมดาแต่งแต่งประโยคธรรมดา ประโยคธรรมดาคืออะไร ประโยคธรรมดาคือเอ่อประธานกริยา แล้วก็กรรม แค่นั้นพอไม่ต้องเอาคำอื่นมามาปนด้วยถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เอออย่างเช่น เราจะบอกว่า jeg går i skole ฉันไปโรงเรียน อย่างเงี้ยฉันไปโรงเรียน ก็คือฉัน ก็คือประธาน กริยาไปโรงเรียนก็คือกรรมในกรณีนี้ อันนี้ก็คือง่ายๆ แล้วก็จบด้วย แล้วก็มันจะเรียงมันจะเรียงแบบว่าประธานกริยากรรม มันจะเรียงแบบนี้ ก็คือเป็นประโยค เอ่อบอกเล่าธรรมดา แล้วถ้าสมมติว่าเป็นประโยคเอ่อคำถามล่ะ ประโยคคำถาม มันจะมีสองอย่างนะ ก็คือสองอย่างใหญ่ๆ ถ้าไม่เอาคำโฮวีอัวโฮวีอัวก็คือที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรอะไรทำนองเนี้ย ขึ้นมาตั้งข้างหน้า ข้างหน้าประโยค ก็จะเป็นคำกริยา เอาคำกริยามาตั้งก่อน มาไว้ข้างหน้าประโยค